อืมอันนี้ เรียกว่า ซากุ้งแจ่วกุ้ง น้ำพริกกุ้ง กุ้งฝอยครับตำพริกเกลือ กุ้งฝอยซอยใบผักหอมผักชีใส่ น้ำปลา ไม่ได้ประจอนนะครับนี่เป็นซากุ้ง อ๋อคุยดู อืมคำโตๆ อืม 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 อร่อย อืม อืมกินกับผักก็อร่อยนะครับเนี่ยแตงกวา ผักแล้วแต่เราจะเลือก